สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐนะครับ วันนี้พามาชม KOBELCO SK120 Mark ไฟ นะครับ อันนี้ก็เป็นของทีมงาน โชคเกษตรนะครับ คันนี้น่าจะ sk120 Mark5 Super นะครับ อ๋อ จวดจ้านเลยทีเดียวนะครับ กับงานโยนดินนะครับ ถือว่าเร็วก็เร็วเอาเรื่องนะครับผม ก็สำหรับคันนี้ก็ มีคลิปเก่าอยู่นะครับคลิปหนึ่งที่ถ่ายไว้นานมาแล้วนะครับน่าจะประมาณ สองปีได้นะครับ ตอนที่เซทิวเข้ามาใหม่ๆนะครับคันนี้ ก็ ความเร็วก็ไม่ตกนะครับ ก็เหมือนตอนที่เอามาแรกๆเลยนะครับที่ เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณเสียทิวนะครับ ครับ ทีมงานโชคเกษตรนะครับที่ อนุญาตให้ถ่ายทำคลิปนะครับ ก่อนจะถ่ายทำคลิปทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือคนไม่รู้จักนะครับก็ต้องตามมารยาทกันนะครับก็ต้องขออนุญาตกันก่อนนะครับผม เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่ ซื้อมาจาก บริษัทบางนาแท็กเตอร์นะครับก็ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าบางนาแท็กเตอร์เขาเป็นยังไงนะครับ เช็ครถนี่ไม่ต้องห่วงครับเขารื้อทั้งคันนะครับ บูมอาร์มยังสวยอยู่นะครับคันนี้ ไม่ป่าไม่ดามนะครับ สำหรับ KOBELCO SK หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟว์ นะครับก็ถือว่ามีความคล่องตัวสูงนะครับ เรื่องความเร็วนี่ต้องยกให้แกเลยนะครับ น้ำกระจายเลย โยโยโย เปียกเด้อลูกพี่เด้อ บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ ช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับก็ถือว่าร้อนร้อนใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ ช่องวุฒิ เขมราฐนะครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ร้อนแค่ไหนก็ทนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายรถคันนี้เท่าไหร่นะครับ คือ นานๆจะได้เห็นสักทีนะครับ โอ้โห เร็วมากเลยครับ สุดยอดเลยนะครับ เซตทางเชื่อมไว้นี่บ่ครับ เซตทางเชื่อมไว้นี่บ่ครับ อ๋อ
แล้วปีหน้าก็สิไปเฮ็ดตัวนี้
ได้ครับ
ขั้นน่ะ
อืม
ขั้นแดงจาก
ครับครับ
จากประปายาวเลย
อ๋อ
มันเล่นมันก็เฮ็ดลง
คุยกับเจ้าของที่นะครับเมื่อกี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับ KOBELCO SK120 Mark ไฟว์ Super นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ